อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาเบิงค่ะพี่น้องค่ะ วันโลกาวินาศด้วยค่ะ ดื้อคักจ้า หกโมงเช้าเช้าวันศุกร์ที่แปดกันยายนหกหกจ้ะ นี่ค่ะ พากัน แลนตุ๊ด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  นะคะ ดื้อคักค่ะพี่น้องค่ะ ตู้โชว์ตุ๊กตุนนะคะ ตู้โชว์ตุ๊กตุน ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่ค่ะ จับได้ผู้นึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปเอา ไปเอาไปดื้อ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  ดื้อมาก หกโมงเช้า ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง กดไลค์กดแชร์ให้แน่ด้วยจ้าพี่น้องค่ะ ยังต้องการผู้ติดตามเยอะๆเลยค่ะ นี่ผู้หนึ่งค่ะ ตะเอ ตะเอ ไอวี่ออกมาสู้เร็ว ดื้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ่ายมุมสูง ถ่ายมุมสูง มาเร็วๆ ทำความสะอาดให้เพิ่นล่ะค่ะเช็ดโตให้เพิ่นล่ะ ว่ามันจับปูใส่กระด้งพี่น้อง คนหนึ่งคือย่อมมุดเข้าไปนอนทั้งเทือผู้ไอวี่จ้ะ ไอวี่ ไอวี่ <laughs> อันไหนหัวอันใดท้ายค่ะนี่พี่น้องค่ะ คนนี้อันไหนหัวอันไหนท้าย แอนนี่นะคะ เอื่อยไงค่ะ สองจุดสามโล หรือขึ้นมาเป็นสี่หรอ สองจุดสามบลูกบ่ะ แลบลิ้นอย่างนี้น่ารักนะ เพิ่งเห็นนะนี่เนาะ แต่ถ้าบ่แลบลิ้นนี่จักอันใดหัวอันใดท้ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มาที่กะสิจก จกเอาลูกไส้ลาให้ค่ะพี่น้องค่ะ ลูกไส้ลา ไปไปไปโชว์ตัวหน่อยลูก ใส่ทานสองก้อนนั่นเมื่อกี้ยังวิ่งเล่นอยู่เลย ใส่ทานสองก้อนได้ค่ะนี่พี่น้องค่ะรุ่นนี้ รุ่นนี้เขาใส่ทานสองก้อน เออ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 อย่ากัดย่ายนะ ดื้อค่ะ ดื้อค่ะแค่ถู นี่จ้ะค่ะขันถ้าว่าจับใส่คอเข้าเจ้าสิเป็นจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะ เขาสิว่าได้ภาพงามๆด้วยค่ะนี่ค่ะ เราจะได้ภาพแบบ เรียวเรียว ไม่ได้ภาพสวยแต่ได้เรียวเรียวเลย <laughs> ตามที่เห็นเลยค่ะ ฉันบ่ทายเธอก็ได้เธอกัดฉัน ทายแม่กับลูกเนาะ แม่เอิ้นขวัญกับเอมมี่ ดูกันให้จุใจไปเลย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะพี่ๆพ่อๆแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยดันช่องให้ยายหนูด้วยนะคะ อดัมฟาร์มพี่น้องคะพบพ้อกันใหม่ คลิปหน้าด้วยค่ะคลิปกวางสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ มีดำสองโตค่ะ ลูกแม่เอิ้นขวัญ ดำสองโตขาวหนึ่งตัว ดื้อค่ะโอ้ยเหี่ยวใส่ที่นอนย่ายอีกล่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาแม่นบ่ นิดนึงบ่ โอ้นิดนึงก็ถือว่าเหี่ยวใส่ไผบอกให้ไปเหี่ยวใส่ที่นอนยาย ผู้นี้ตื่นมาดื้อแล้วค่ะบาด นี่ค่ะ จอสั้นวินหัวบ่ค่ะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะที่หน้าจอสั้นนะคะ ไม่ได้ใช้ เอ่อไม้เซลฟี่นะคะ ใส่มือจับเอาค่ะ เอ้ยดื้อคักนะคะ ดื้อคักค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็อยากให้ได้เบิ่งแบบ ความเป็นจริงเนาะค่ะเฮาบ่ได้ถ่ายในคอกเนาะค่ะความเป็นจริงมันก็สิวุ่นวายจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ วุ่นวายมาก วุ่นวุ่นวายวายวุ่นวุ่นวายวาย วุ่นวายวุ่นวาย นะคะ วันมื้อนี้วันที่แปดนะคะอีกสองมื้อครบสองเดือนเต็มค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดรู้แน่ว่าฉีดวัคซีนเข็มแรกยามใดค่ะจะมาหน่อยนี่ค่ะ คอมเมนต์มาบอกได้นะคะขอบคุณล่วงหน้าจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ไปไหนอะ นี่ชมกันแบบจุใจไปเลย มานี่เร็ว หาแม่เร็ว หายายเร็ว มื้อนี้สิเอ่อท้ายทำคลิปกวางอยู่ด้วยค่ะพี่น้องจะเข้าอดัมฟาร์มอยู่ค่ะ พี่แม่จะไปอดัมฟาร์ม มุดเรียบร้อย สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย